EP แปด ให้ถูก ศูนย์หก ฤกษ์ใต้ มั่นใจอีกแล้ว งวดใหม่ สิบเจ็ด มกราให้มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี ทางช่องมหาบารมีนำโชค ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ มาพบเจอกันในค่ำวันจันทร์ที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กับ อี พี ที่ แปด ให้ถูก ศูนย์หก ฤกษ์ใต้ มั่นใจอีกแล้ว งวดใหม่ สิบเจ็ด มกราให้มาแล้วจ้า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มารับชมแนวทางใบแรกที่ตามโจหัวกันเลย กับแนวทางฤกษ์ใต้ แอดมินมีสถิติให้ได้รับชม ยี่สิบ งวด ให้เลขเด่นชนิด สี่ ตัวมาตัว เข้าตลอดทุกงวด สถิติดูตามภาพได้เลยนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด ให้ถูกชุด สอง ตัว ติดต่อกันมาถึง สี่ งวดซ้อน ในงวด สิบหก พฤศจิกา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก หนึ่งสี่ห้า ให้ถูกตัวตรง สี่ห้า ในงวด หนึ่ง ธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก สองห้าสอง และ สอง ตัวล่างออก สองสอง ให้ถูกชุดตัวกลับ สองห้า และถูกเลขท้าย สอง ตัว สองสอง ในงวด สิบหก ธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า ก็ให้ถูกตัวตรง เก้าห้า ในงวด สอง มกรา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดศูนย์หก ก็ให้ถูกตัวตรง ศูนย์หก และนี่ก็คือแนวทางสำหรับงวดใหม่ สิบเจ็ด มกรา ข้อมูลฤกษ์ใต้ ให้เลขเด่นมาที่เลข สามเจ็ดหกห้า ชุดสองตัวมีเลข สามสาม สามห้า สามหก สามเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด หกสาม หกห้า หกหก หกเจ็ด ห้าสาม ห้าห้า ห้าหก และห้าเจ็ด มาลุ้นกันนะคะ ตามมาติดๆกับผลงานแนวทางข้อมูล มั่นใจอีกแล้ว มีสถิติให้ได้รับชม ห้า งวด ตามภาพนะคะ เป็นแนวทางเลขเด่น สอง ตัวมาตัว สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวด สอง มกราให้เลขเด่น สี่ และ หนึ่ง ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดศูนย์หก และ สอง ตัวล่างออก หนึ่งหก ปรากฏว่าเข้าเลขเด่น หนึ่ง ที่ สอง ตัวล่าง และเข้าตัวตรง หนึ่งห หก มาเก็บข้อมูลกันใหม่สำหรับงวดใหม่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า แนวทางมั่นใจอีกแล้ว จากสูตรได้เลขเด่น เจ็ด และ แปด ส่วนผลรางวัลจะออกอะไรนั้นต้องรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ตามมาติดๆกับผลงานแนวทางข้อมูล ขุนคลังสั่งลุย มีสถิติให้ได้รับชม หก งวด ดูตามภาพนะคะ เป็นแนวทางเลขเด่น สอง ตัวมาตัว สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวดสองมกราให้เลขเด่น หนึ่ง และ เก้า ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดศูนย์หก และ สอง ตัวล่างออก หนึ่งหก ปรากฏว่าเข้าเลขเด่นหนึ่งที่สองตัวล่าง มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบเจ็ด มกราแนวทาง คุ้น ขุนคลังสั่งลุย ให้เลขเด่น ห้า และ เจ็ด ส่วนผลรางวัลจะออกอะไรนั้นรอลุ้นค่ะ ตามมาติดๆกับแนวทางข้อมูล มังกรทะยานเมฆ มีสถิติให้ได้รับชม แปด งวด ดูตามภาพนะคะ สำหรับผลงานในงวดล่าสุด งวดสองมกราให้เลขเด่น ศูนย์ สี่ หก ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก เจ็ดศูนย์หก และ สอง ตัวล่างออก หนึ่งหก ปรากฏว่าเข้าเลขเด่นศูนย์ที่หลักสิบ และเข้าเลขเด่นหกที่หลักหน่วยบนและหลักหน่วยล่าง มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบเจ็ด มกราคม แนวทางมังกรทะยานเมฆ มีเลขเด่น หนึ่ง สาม และ เจ็ด รอลุ้นกันนะคะ มารับชมกันต่อกับผลงานแนวทางข้อมูล คิดว่าใช่โผวัดใจ มีสถิติให้ได้รับชมเพื่อเป็นข้อมูลตามภาพนะคะ เป็นแนวทางเลขเด่นบน ผลรางวัลงวดล่าสุด งวดสองมกราเลขไม่เข้านะคะ ผลงานงวดล่าสุด งวดสองมกราเลขไม่เข้านะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบเจ็ด มกราแนวทางคิดว่าใช่โผวัดใจ จากสูตรได้เลขเด่น ศูนย์ และ ส่วนผลรางวัลจะออกไรนั้นรอลุ้นไปด้วยกันค่ะ ตามมาด้วยแนวทาง บัญญพล เป็นหวยซองที่คุณแม่คุณพ่อคุณพี่ เอฟ ซี หลายๆท่านถามหากันเข้ามา โดยจากสถิติที่ผ่านมา เก้า งวด ให้ถูกคู่สองตัวบนและสองตัวล่าง สิบ งวด หลุด สอง งวด ผลงานล่าสุดในงวด สิบหก ธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า และสองตัวล่างออก ห้าสอง ให้ถูกเลขเด่นชุด ห้าเก้า ต่อมาในงวด สอง มกราเลขไม่เข้านะคะ มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ และนี่ก็คืองวด สิบเจ็ด มกราคม แนวทางบัญญพล ให้เลขเด่นคู่ชุดสองตัวมีเลข หนึ่งสอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เก้าหนึ่ง เก้าแปด เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เก้าเจ็ด แปดเจ็ด เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด สามสอง สามศูนย์ สามสี่ สามห้า เก้าสาม แปดสาม เจ็ดสาม และหกสาม มาต่อกันด้วยแนวทางลาภลอยฟันธง แอดมินลงสถิติให้ได้รับชม เก้า งวด ตามภาพนะคะ ให้ถูกเลขชุดสองตัว เจ็ด งวด หลุด สอง งวด สำหรับผลงานในงวดล่าสุด ในงวด สิบหก ธันวา ท้ายรางวัลที่หนึ่งออก แปดเก้าห้า และเลขท้ายสองตัวล่างออก ห้าสอง ปรากฏว่าให้ถูกเลขเด่นคู่ สองห้า ต่อมาในงวด สอง มกราเลขไม่เข้า มาเก็บข้อมูลกันต่อสำหรับงวดใหม่ สิบเจ็ด มกราคม แนวทางลาภลอยฟันธง ให้เลขเด่นชุดบนมีเลข หกห้า หกสี่ หกสาม หกเจ็ด หกสอง หกหก และชุดสามตัว สามหกสี่ กับ สามหกเจ็ด ชุดสองตัวล่างมีเลขเน้นที่เลข หกห้า และ สี่ห้า ชุดรองมีเลข หกสอง หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่สอง สี่เจ็ด สี่แปด และ สี่เก้า รอลุ้นกันค่ะ คลิปจบแล้วอย่าลืมให้กำลังใจแอดมินและทีมงาน ด้วยการกดติดตาม กดชอบ กดแชร์ ขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะคะ วิดีโอนี้เป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แอล หก และ เอ็น สาม เท่านั้นค่ะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภท และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
Sorry ass D J.